ตอนนี้เราก็กำลังจะไปถ้ำผาแอกกันนะครับ วิวภูเขาทุ่งนาสวยมากครับผม วันนี้ก็พามาขึ้นถ้ำภูผาแอกนะครับผม มากับพี่พี่อย่างนะลืมละ
พี่โจ๊กสารวัตรครับ
พี่โจ๊กสารวัตรครับผม เป็นคนนำทางนะครับ เป็นไกด์ท้องถิ่นครับ
อ๋อที่พักของแม่ครูเนาะ
มากับลุงตูมตามครับผม
ครับสวัสดีครับนะครับ แล้วก็มากับน้องก้าวโกโกไลท์ทีวีนะครับ
สวัสดีครับ
เห็นเขาว่ากันว่าสองกิโลใช่ไหมครับตรงข้างบนนี้
สองกิโล
สู้ตายครับ
คนอ่างน้ำและครับไม่ใช่
โอ้ทางชัน
จะขึ้นลำบากหน่อยเพราะว่าชัน ชันตลอดเลย
ผมปวดขาตั้งแต่ไปภูลังกามาแล้ว โอ้โห ปาดขา
โอ้โห
โอ้โห ตาย โอ้
เหมือนบัวไฟเลยไฟเลย
มันคือเมื่อยแล้วแต่บัดนี้
บัวเลยไฟก็มีตัวตาแตกก่อนมู
หนักก็พูด
ประตู
หนักก็พูดเลยไป
ปาดขึ้นมาแป๊บเดียวหอบแล้ว ไกด์เรานี่คือเดินแบบไม่เมื่อยเลยนะ ไม่เหนื่อยเลย
ได้แล้ว
อันนี้เป็นกุฏิที่พักเหรอครับ นี่ครับผมห้ามส่งเสียงดัง
อันนี้คือผ่านมากี่เมตรแล้ว
ผ่านมากี่เมตร
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจุดก่อน
เหมือนคือความ
เดี๋ยวพักก่อนนะครับผม
ไปเลย
เหนื่อยมาก ตอนนี้ก็เดินต่อเลยนะครับผม หลังจากพักไปสามสิบนาทีเนะ
ใช่ครับ ก็ได้พี่โจ๊กนะครับช่วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ใจดีมากนะครับพี่โจ๊ก พี่โจ๊กสารวัตร
พี่โจ๊กสารวัตร <laughs> คู่แข่งของไอซ์สารวัตรนะ ช่อง YouTube เรามีคนติดตามแต่คนนั้น
เพิ่งทำครับ
โอ้เพิ่งเพิ่งทำ
พี่โจ๊กเพิ่งทำนะครับ นี่ก็เป็นกุฏิพระของหนังสือนะครับนี่ จุดใครจุดมัน
อ๋อ นี่ตรงข้างในนี่จะเป็นกุฏิเขาเออ ลื่น จะเป็นกุฏินะครับผม
โอ้โหอะไรที่ติดตาม
ดีมันมันบ่ค่อยชันคือตอนขึ้นมาแรกๆนะ ตรงนี้นะ โอ้ ช่วงนี้ขึ้นภูบ่อยครับผม พักก่อนไหม
ขอบคุณครับ
พักอีกยกที่สองครับผม ลุงตูมตามหอบแล้ว
แล้วนู่น ทางสันด้วยรอบนี้เนี่ย นู่นพี่ตรงกลางทางนู่น สันนู่น
พี่โจ๊กสารวัตรบอกว่าทางชันใช่ไหมครับ
สันแล้วครับนะ
โอ้
นู่นทาง
ตรงข้างหน้าจะเป็นทางชันนะครับ หลังจากหยุดพักยกที่สองแล้วก็เดินต่อเลยนะครับ ไม่น่าถึงกิโลมั้งผมว่าเนี่ย
ไม่นานแล้ว ใกล้จะถึงแล้วนะ
ใกล้แล้วบ่ โอ้ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
ค่อยๆก้าวผมว่านะ ทางก็ค่อนข้างจะชันนะครับผม ค่อนข้างจะชันแล้วก็มี เป็นหินเป็นโขดแล้วต้องได้ ก้าวไกลๆหน่อยครับ พักยกที่สามครับ เดินกันต่อนะครับผม พักเหนื่อยได้สักพักแล้วครับ หาแต่เศร้าเมื่อนี่ย่างมาแค่นี้ <laughs> เมื่อยอีกแล้ว
แม่พี่ดูตามรอบนี้ตีนมอนะครับรอบนี้
โอ้สิได้ปีนก้อนหินซะบ่ฮะ
งานท่านเลยพี่ติดตาม
เพิ่งจะหยุดพักครับ ตอนนี้ก็เริ่มหอบอีกแล้ว <laughs> ทางขึ้นแล้วนี่ ลุงตุ้มตามขึ้นครับ โอ้โห มันได้ ก้าวขึ้นสูงมากครับผม เออ
นิดเดียว
โอเค พักยกที่สี่ <laughs> นั่นรูปปั้นฤาษีนะครับ
ครับใกล้จะถึงแล้ว โอ้โห
ใกล้จะถึงแล้วครับผม เดินเดินอีกกี่กิโลครับใกล้จะถึงเนี่ย
อีกกิโลนึงก็ ใกล้จะถึงแล้ว ตายแล้วครับ
ลุงตุ้มตามไปแล้วครับผม เหนื่อยมากครับ
ทางมันชันเกิน
สาวสาวพี่ตุกตาม
ฮะ
ยาสันแล้วสบายอยู่
จุดนี้ไม่ค่อยจะชันนะครับ ไหวป่ะ ไหวไหมครับ
ช่วยหน่อย
<laughs>
สุดยอด อยากจะบอกว่า เหนื่อยโคตร
ใกล้ถึงทางลาดแล้ว เริ่มบ่มีทางชันละ
บายแล้วรอบนี้นะ ทางลงทางสันนะครับ สบายแล้วพี่ตุลตานรอบนี้นะ
สบายแล้วบ่ทั้งทึง
สบายแล้วรอบนี้นะยายมีที่สันแล้ว
ข้างบนหมดทางชันแล้วครับผม
ตามไปแล้วครับมีที่เจ้าด้วยครับ ที่นั่งเจ้า
มีที่นั่งเจ้าเลยครับผม ที่นั่งเจ้าครับผมที่พักนะครับ ที่นั่งพัก
นั่งก่อนนั่งก่อน
เนินสุดท้ายป่ะเนี่ย
ครับเรื่องสุดท้ายครับเรื่องสุดท้าย
เนินสุดท้ายแล้วนะครับ
ก็เป็นเพราะนี้เลยแล้วก็เป็น ที่วงที่เขาวัดครับ
เพราะข้างบนนี่ป่ะ
ใช่ครับที่บนครับ
โอ้ ใกล้ถึงแล้วนะครับ
เอาให้เก่งจัง ยักก่อนเลยนี่
ไม่บิด
มีบันไดอยู่ไหน นี่ขึ้นไปหอนี้ก็หอได้นี่
โอ้ บวิดเนินอีกแล้วเห็นเนินอีกแล้ว
แล้วก็วิ่งตามเลยแล้วก็
นี่เนี่ยทางนี้ผมว่าเนี่ยมันจะเดินขึ้นง่ายเนี่ยมันเป็น
เออตามนี้ ผมจะได้เห็นตรงนี้ไงล่ะ เอาหินนะ เอาผิดพลาดยาก่อน
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน พัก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  ถ้าบ่พัก
เอาแล้วนะครับผม ถึงทางชันอีกแล้ว มันเหนื่อยตอนก้าวขึ้นโขดหินเนี่ยนะครับ
ครับแล้วก็ทางตรงนะครับ ทางตรงนะที่ติดตั้ง
ขึ้นมาก็จะเป็น ทางตรงแล้วนะครับผมไม่มีเนินแล้ว โอ้ พี่โจ๊กสารวัตรเป็นเจ้าถิ่นเลยนะครับผม เดินนำเลย
ว่าเป็นนะครับ
โอ้โหวิว
นู่นวิวนะพี่ลูกตาม
ถ่าย ถ่ายเอาวิวเลย
วิวครับผม ตรงนี้วิว เห็นวิวอะไรนะภูเหล็กไฟเนาะ
ภูเหล็กไฟนะครับนู่นครับ
นู่นครับผม ภูเหล็กไฟนะครับ
ภูเหล็กไฟนะครับภูเหล็กไฟ
ทึกไปหน่อย
ตอนนี้ยังก็ถึง
เดี๋ยวรอก่อน
นี่ก็เจอ คนมาเที่ยวนะครับผม อ๋อตรงนี้นี่นี่เองเนี่ย
ถึงแล้วพี่กันนะวิวนะสวยนะ
โอ้โห
จะถึงแล้วครับผม
เห็นไหมเห็นไหมถึงแล้ว คุ้มค่าแล้วพี่ลูกตาม
สุดยอดสุดยอด
พี่ตามว่าพี่ไม่ ได้วิวสวยได้ที่สวยแล้วพี่พี่กันนะเอาเข้าป้าวันนี้นะ
นี่ครับผม อยู่ข้างบนนี้นะครับ
นู่นครับข้างบนเอาให้พี่ตาพา
เดี๋ยว จะพาอ้อมขึ้นไปข้างบนแล้วนะฮะ ถึงแล้วครับผม
โจ๊กเราก็เหนื่อยเหมือนกันครับ ได้ยินเสียงหอบแล้ว
ถึงงอแล้วครับ ถึงไปแล้วครับ
พี่โจ๊กสารวัตรครับผมเจ้าถิ่นนะครับ
ครับถึงแล้วครับพี่ตามมาถึงแล้วครับ
ข้างบนน่าจะสวยมากเลยครับ ป้า ขาลอยเบิด
หนุนวิว
วิวข้างล่างครับผม อุ้ยอุ้ยก้อนหิน โอเคครับ
ผู้หญิงไปไม่ได้ใช่ไหมครับตรงนี้ฝั่งนี้
ไปได้แต่ว่าห้ามขึ้นไปข้างบนครับ
ผู้หญิงห้ามข้างบนครับ แต่ผู้ชายขึ้นได้
เดี๋ยวจะพาไปดูจุดที่ลุงพลขึ้นมาสาบานนะครับ
เห็นวิวครับสวยมาก
น่าจะตรงนี้นะครับผม ขึ้นได้เลยแม่นบ่ครับเนี่ย โอ้ตรงนี้แหละผมจำได้
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
จำ
นะครับตรงนี้นะครับทุ่งอินทนสบาย
ถอดรองเท้านะ
ใส่รองเท้านะครับผม
นี่ลุงพลจะอยู่ ข้างบนครับผมลุงพลจะอยู่ข้างบน ตอนสาบานครับ
ทางขึ้นทางนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับทางขึ้นนะ
ผู้หญิงขึ้นไม่ได้นะครับ
ทางนู้นผู้หญิงขึ้นไม่ได้
ไม่อันนี้ทางทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
ทาง
เพราะเคยเคยดูในข่าวครับ ต้องใช้กลางวันปิด ครับผม
มาถ่ายข้างในดิ
โอ้นั่น จะเห็นรังผึ้งครับผมสองสามรังครับผม ในกล้องมองไม่เห็นครับ นี่ครับผม รังผึ้งจะอยู่ตรงนี้ครับ
ปวดเยี่ยวโอ้ไม่ไหวแล้วไปหาห้องน้ำก่อนดีกว่า
กับข้างบนครับ
สวนมัน
มันนะ
ผมเรียกว่าตรงนู้นนะไม่ห้ามมืดนะครับเรียก
ขึ้นมานี่คือ
เป็นห้องน้ำ
คุ้มค่ามากครับ
ห้องน้ำแต่ล็อกประตู
ห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำ
วิวข้างล่างครับผมสวยครับผม
เราห้องน้ำเนี่ย นี่อยู่ใต้นู่นห้องน้ำ นี่ก็ห้องครัวครับ
นี่จะเป็นห้องครัวนะครับผม
ก่อนที่เราจะขึ้นมาเราก็ขออนุญาต
ห้องครัวอยู่บน วัดภูผาแอกนะครับ
วัดทางวัดเลยนะครับ
ขออนุญาตนะครับ เป็นสั้นเอเจ
ก่อนที่มาถ่ายก็ได้ขออนุญาตทางวัดแล้วนะครับผม
ข้างบนนี่คือเราเราไม่ต้องขึ้นไปเนาะ
เราไม่ต้องขึ้นไป
เพราะว่ามันมืดแล้วนะครับนี่ก็
มันมืดแล้ว
มามาที่วันเร็วเราก็ยังแพ้อะไรครับ
แพ้ลาไงครับ
แพ้แล้วไงครับ
เพราะว่าพวกเราขอตัวลาไปก่อนคร
ไปก่อนนะครัับ
บสวัสดีครั
สวัสดีคร
ครับ
ับ
บ
จบจบโอ้ยมันคือยากแต่อันนี้
<laughs> ก้าวฝากเลย
เดี๋ยวผมจะถาม
อาถามมาค่ะ
อ่า บรรยากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศข้างบนเหรอคะในความรู้สึกนะคะเพราะว่ามาครั้งนี้ก็ครั้งที่สามแล้ว
ฮะ
มันรู้สึกว่าขึ้นไปข้างบนแล้วเหนื่อยใช่ไหมคะถ้าขึ้นไปข้างบนแล้วจะหายเหนื่อยทันทีเลยค่ะ
คุ้มค่ากับขึ้นมาการขึ้นมา
โอ้คุ้มค่ามากค่ะ
โอ้แสดงว่า
ใช่
ขึ้นแล้วคุ้มค่าแล้ว
สุดยอดจริงๆ คือครั้งหนึ่งในชีวิตต้องขึ้นไปให้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่า พี่เขา confirm สามครั้งแล้วเนาะแสดงว่าสวยแน่นอน
โอ้ยสุดยอดวิวหลักล้านเลยค่ะดูจากนี่ก็น่าจะรู้มากันกี่ครั้งแล้วคะเนี่ยอย่าบอกว่าครั้งแรก
ครั้งแรกครับผม
และจะมีครั้งต่อไปแน่นอนค่ะ
ครั้งแรกครับผม
โอ้โห
ใช่นะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยเวลาถ้ามาเนี่ยถ้ามีคนอื่นจะมาด้วยเนี่ยบอกว่าอย่าถืออาหารขึ้นมากินนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยเพื่อนฉันเจเพื่อนจะไม่ให้อะไรขึ้นมากินเลยนอกจากน้ำเปล่าเท่านั้น
ขนาด อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันน่าจะเป็นขยะด้วยถ้าเราถือประมาณว่าอารมณ์ประมาณว่าเออหิวข้าวแล้วถือขึ้นมากินข้างบนไม่ได้นะคะอันนี้บอกไว้ก่อนนะ
ครับผม
เพราะว่ากลับลงไปไม่รู้จะเป็นอะไรนะจ๊ะอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องมีครั้งที่สองอันนี้ครั้งที่สามแล้วก็จะมีครั้งต่อๆไปค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
นะคะ ค่ะโอเคค่ะไปกันนะคะเพราะว่ามืดแล้วแต่ถ้าจะ
ขอบคุณครับ
บัน
มาครั้งหน้าเนี่ยอย่ามาค่ำนะ
บันทึกยัง
บันทึกแล้ว
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
คะ
พี่ชื่ออะไรครับ
เอ่อแล้วแต่จะเรียกกันละกันค่ะ
เอา
อ่ะ
นักท่องเที่ยว
โอเคนักท่องเที่ยวแถวนี้แหละที่มาประจำ
ท่องเที่ยว
นะ
ลุงตุมตาม
ตุม
ลุงตุมตาม
ตุมตามเหรอ
ลุงตุมตาม
ใช่ครับ
ลุงตูมตาม
ครับ
ลุงตุมตาม
อ่ะพี่เอาเป็นกกก็ได้นะเพราะว่าพี่ก็เป็นคนพื้นที่นี่แหละมาบ่อย
อ๋อ
อ๋อ
อยู่นะจ๊ะ ลุงตูมตามไม่อยู่พื้นที่ไหมนี่
ไม่ไม่ใช่กันไม่นี่
อยู่จังอยู่ไหน
ผมอยู่สกลครับ
สกล
สกลครับ
สกล สกลก็คนพื้นที่เธอ
สกลนคร
อ้าวเหรอ
มันก็ไม่ได้ไกลกัน
ไม่ได้ไกล
<laughs> ไม่เคยมาครับ
ฉันก็อยู่เต่างอย
อ๋อเต่างอย
เนี่ยแต่ฉันก็เลยมาประจำ โอเค
อ๋อ
ไปแล้ว
ครับบ๊ายบายครับ
จ้า
บ๊ายบายครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ถ้ามีโอกาสได้เจอกันใหม่นะครับผม
ถ้ามาอีกนะเดี๋ยวจะมาอีกอยู่เพราะมา ครั้งนี้ครั้งที่
เอ้า
อ่ะมีช่องด้วย
มิมาเลยมาช่องอะไรเดี๋ยวผมค้นหาก่อนเดี๋ยว
<laughs>
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยว ช่องอะไรฮะ
มันยังไม่ดังพี่เพิ่งทำเฉยๆ
นี่แหละดะช่วยดันครับผม
ดังแน่นอนเดี๋ยวผมดันให้
ช่วยดัน
ฮะ
ดันดันให้
ช่วยดันครับผม
อ๋อดันเหรอ
ครับผม
ใช่ ช่องอะไร
มามาถ่ายเลย
ช่อง
ฮะ
ช่องอะไรฮะ
ช่อง เอ่อ
อ่ะพิมพ์เลยดีกว่า
ไม่พี่ช่องพี่ยังไม่ดังมันยังไม่ได้มีคนติดตามเลยพี่ทำเล่นๆเฉย
เดี๋ยวผม ดันให้แน่นอน
ๆฮะ
ช่อง
เหรอช่องเอ่ออีกิ๊ก Channel
ช่อง ลุงตุ้ม
อีภาษาไทย
E เลยแหละ
ภาษาอังกฤษ
อืม อีกิ๊กภาษาไทยพิมพ์ขึ้นไปเลยเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองขึ้นไหม เปลี่ยนอยู่เป็นว่าเล่นแหละ